นี่คือโคกหนองนาวังตูมนะคะ ให้ชมบรรยากาศยามเย็น นะคะ ตอนนี้ทำงานได้ประมาณ 90% แล้ว นี่อันนี้ก็คือปรับพื้นดินถมบ่อเก่าเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ขุดบ่อใหม่ นี่เลย สวยมากนะคะ น้ำเริ่มมาแล้วด้วย เห็นไหม อันนี้อยู่ในตำแหน่งแปลงที่3บรรยากาศน่าอยู่จริงๆนะคะ ตรงนี้วิวเขารอบเลย ร่มรื่นมากๆนะคะ มีต้นไม้เยอะด้วย แปลงที่3นะคะ มีลูกค้าจองไปแล้ว ตอนนี้ให้ชมแปลงที่4ค่ะ แปลงที่4ก็มีลูกค้าจองแล้วนะคะ นี่เลย สวยมากเลยค่ะ บ่อน้ำใหญ่นะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ตรงนี้ถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงที่3เนี่ยเหลือถมดินอีกนิดนึงก็จบงานละ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่1นะคะ นี่ ตอนนี้นะคะกำลังเดินอยู่ บนถนนอนาคตนะคะ เป็นถนนสาธารณประโยชน์ นี่จากเสาไฟตรงนี้ เสาไฟไม่ใช่สีเสาปูน นี่ขยับมานี่นะคะ ตรงนี้คือแปลงที่1นะคะ แปลงที่1เนี่ยแบ่งเป็น2แปลงนะคะ ทางเจ้าของแบ่งเป็น2แปลงก็เลยเป็น 1/1 กับ 1/2 นะคะ แต่ละแปลงเนี่ยเนื้อที่ 265 ตารางวา ราคา 530,000 บาท แปลงที่ 1/1 เนี่ยติดถนนลาดยางตรงนั้นเลย ไม่ใช่ลาดยางสิ ติดถนนคอนกรีตตรงนั้นเห็นไหมคะ เหลืออยู่2แปลงนี้แหละแปลงสุดท้ายนะคะ ณ วันนี้ แปลงที่ 1/1 และ 1/2 เนี่ย ถมดินเต็มนะคะ ตอนนี้รอเพิ่มเติมอีกนิดนึง นี่ตรงนี้ยังขาดอยู่นะคะ ก็ยัง บางส่วนก็เต็มแล้วนะคะ นี่อย่างตรงนี้นะคะ เต็มแล้ว ถมดินแล้วนะคะ ไม่มีบ่อน้ำใช้พื้นที่ได้เต็มที่เลยนะคะ 1/1 เนี่ยก็จะมีกอไผ่ มีต้นมะม่วง มะกรูด ต้นตีนเป็ด แล้วก็มะม่วงต้นใหญ่ต้นนี้ติดอยู่นะคะ นี่คือ 1/1 ยังเหลือนะ เนื้อที่ 265 ตารางวาในราคา 530,000 บาท รวมค่าโอนภาษีให้ นะคะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู 1/2 นะคะ บรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะคะ เห็นวิวภูเขาไหม เขาใกล้มากเลยนะคะ วิวภูเขาตรงนี้ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะคะ แปลงที่โอบอกว่า 1/2 นะคะ 1/2 นะคะ อยู่ประมาณ เสาต้นนู้นนะคะ มีต้นตรงนี้ 1/2 นะคะ จะมีเดี๋ยวพาไปดู ก็อยู่ประมาณแนวนี้ค่ะ 1/2 ก็ต่อจาก 1/1 มานะคะ นี่ ต่อจากนี้มา ก็มีต้นไผ่ ติดอยู่ครึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ถมดินเต็มไม่มีบ่อน้ำเลยนะคะ สร้างบ้านได้เต็มเนื้อที่เลยนะคะ ใช้ประโยชน์ได้เต็มเนื้อที่เลย แล้วก็มีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ในแปลง 1/2 นะคะ ราคา 530,000 บาท นี่เลย โอเคก็ตรงนี้ก็ถมดินเต็มหมดเลยนะคะนี่ แบบนี้เลยถัดไปนะคะก็จะเป็นแปลงที่2แปลงที่2ก็มีลูกค้าจองไปแล้วนะคะตอนนี้ที่เหลือเนี่ยก็คือ 1/1 กับ 1/2 นี่ ติดถนนสาธารณะ ในโครงการแล้วกันเนาะพูดใหญ่มากเลยนะคะโครงการ <laughs> ติดถนนสาธารณะในโครงการเลยค่ะทั้ง2แปลงก็คือติดถนนตลอดแนวยาวเลย นะคะแล้วก็แปลงที่ 1/1 เนี่ยติดถนน คอนกรีตด้านหน้านะคะ นี่แล้วก็ต่อไปก็คือแปลงที่2ซึ่งมีลูกค้าจองแล้วมีบ่อน้ำด้วยนะคะถมดินสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ แบบแนวตรงสวยเลย แล้วก็ มีวิวภูเขารอบเลยนะคะถัดไปก็เป็นแปลงที่5นะคะอยู่ตรงนี้แปลงนี้เป็นแปลงที่มีบ่อน้ำขนาดใหญ่มากนะคะซึ่งแปลงนี้ก็มีลูกค้าจองไปแล้วเช่นกันนะคะ ลูกค้าจองนะคะแปลงที่ ตรงนี้บ่อน้ำใหญ่ๆเนี่ยค่ะ2แปลงติดกันเนี่ยก็คือลูกค้าจองพร้อมกันนะคะเพื่อจะทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดกางเต็นท์นั่นเองนะคะ นี่ แปลงที่4ตรงนี้นะคะก็มีต้นไม้เยอะมากเลยแล้วก็มีบ่อน้ำ เจ้าของที่จองไว้ตรงนี้นะคะก็มีไอเดียทำเป็นรีสอร์ท แล้วก็เป็นธุรกิจร้านอาหาร อะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวไปยืนจากมุมนู้นถ่ายให้ชมกลับมาอีก สักรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ ขอบบ่อแปลงที่2นะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลย พระอาทิตย์กำลังตกนะคะเห็นไหม สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็บรรยากาศดี แปลงที่2เนี่ยขุดบ่อเสร็จแล้วนะคะมีน้ำซึมออกมาแล้วซึ่งตรงนี้มีตาน้ำ แล้วน้ำใสซะด้วยนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็ถมดินพร้อมสร้างบ้านนะคะ บรรยากาศโดยรวมของทั้งโครงการ โคกหนองนาวังตูมนะคะประมาณนี้เลย ขายหมดแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่แปลงที่1แบ่งเป็น2ล็อกนะคะก็เป็น 1/1 และ 1/2 นี่ ตอนนี้นะคะก็มายืนอยู่ริมบ่อแปลงที่5ซึ่งเป็นบ่อที่ขนาดใหญ่มากนะคะตอนนี้ปรับขอบบ่อ เกือบทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็สวยมากด้วยบรรยากาศดีนะคะตอนนี้พอดีว่าเราเข้ามาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะคะนี่ อันนี้คือแปลงที่5มีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีบัวด้วยนะกลางน้ำ โอ้จะถ่าย วิวให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะจาก แปลงที่5บรรยากาศดีมากนะคะตอนนี้ช่างถม ทีมแมคโครถมเสร็จเรียบร้อย แล้วณจุดแปลงที่2 5 4นะคะเหลืออยู่แปลงที่1 1/1 กับ 1/2 แค่2แปลงก็จบแหละ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้เลยค่ะ